มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกสะกดคำศัพท์ ที่ขึ้นต้นด้วย นอหนู ค่ะ นอโอกอนก นอ อา นา นอ อา นา ไม้เอก หน้า นอ อา นา ไม้โท น้า นอ อ งอ นอง ไม้โท น้อง นอ อิ มอ นิม ไม้เอก นิ่ม นอ โอ โน นอ อัว นัว นอ เอีย เนีย นัวเนีย นอ เอีย เนีย ไม้เอก เนี่ย หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัว อ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิป เกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ